สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะมาผัด หมูสับผัดใส่ผักบุ้งนานะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็เอาผักบุ้งนามาลวกก่อนครับท่านผู้ชม แล้วก็นี่คือหมูสับครับท่านผู้ชม นี่เราจะผัดใส่พริกแกงนะครับท่านผู้ชม นี่คือพริกแกง ไปครับท่านผู้ชมไปชมกันว่าจะเป็นไงครับ
เดินดินกินเที่ยว ผักบุ้งนาครับท่านผู้ชมอันนี้
เราเอามาต้มหรือมาลวกก็ได้นะครับ
ตัวที่เราจะผัด
นี่เราต้มเอานะครับท่านผู้ชมต้มสักแป๊บหนึ่ง
ลวกแล้ว อืม
เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรานำไปผัดเลยนะครับท่านผู้ชม ตั้งกระทะใส่น้ำมันเลยนะครับท่านผู้ชม
ใส่พริกแกงลงไปเลย ต้องรอน้ำมันร้อน อืมผัดให้หอม
ผัดให้พริกแกงหอมเลยนะครับ ใส่หมูสับลงไปผัดเลยนะครับ ลงไปผัดกับพริกแกงเลยครับ ผัดพริกแกงกับหมูสับให้เข้ากันเลยครับท่านผู้ชมให้เข้าเนื้อกันเลยนะครับ
หยอดน้ำนิดหนึ่ง
อ่าทีนี้เราก็มาปรุงเครื่องกันเลยนะครับท่านผู้ชม
ชูรส ผงปรุงรส น้ำตาลทราย ซอสหอย ซีอิ๊ว ซอสปรุงรส น้ำปลา
หลังจากนั้นเราก็ใส่ผักบุ้งเลยนะครับ ใส่ผักบุ้งลงไปผัดเลยครับ ใครชอบแบบแห้งแล้วก็ผัดแบบแห้ง ใครชอบน้ำขลุกขลิกแล้วก็เติมน้ำลงไปหน่อยได้นะครับ เมนูนี้รับรองอร่อยแน่นอนครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ โอ้โห อร่อยถูกใจแน่นอนครับ หรือจะกินคู่กับข้าวเหนียวก็อร่อยนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมเป็นไงครับ ส่วนตัวผมจะชอบประมาณนี้นะครับ เป็นไงครับ เสร็จแล้วครับ ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟใส่จานกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ พร้อมเสิร์ฟครับท่านผู้ชม ผักบุ้งนาผัดหมูสับพริกแกงนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม ผักบุ้งนาผัดพริกแกง หมูสับ เป็นไง เป็นไงครับท่านผู้ชมสีสันน่ากินไหมครับ สีของผักบุ้งก็ยังคงความสวยอยู่นะครับ
อะไรนะโอ้
ผักบุ้งนาผัดพริกแกงหมูสับ
นี่ไม่ใช่ผัก
มาครับท่านผู้ชมมากินข้าวด้วยกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ